เกมนี้เรามาอยู่กับ T43 คันดีคันเดิมของเราบ้างดีกว่า รอบนี้เรามาอยู่แมปในป่าครับ ซึ่งในป่านะ เราจะไปทางซ้ายดีกว่า ผมเล่นเนินเขาดีกว่า เพราะว่าผมเคยอยู่แบบตรงนู้นอะแล้วผมอยู่ผาอะ คือจุดมันแย่มากเลยเว้ย เพราะว่าเราไม่เห็นพวก เรียกว่าอะไรอะคืออยู่จุดเนี้ย mountain อะจะเห็นตรงผาดอะชัดเลย ผาดแล้ว village อะชัดมาก เราสามารถยิงฟรีได้เลยครับ เพราะฉะนั้นผมจะไป mountain ดีกว่า รอบนี้เราเจอ tier 8นะ ไปไปไป mountain เท่านั้น มี E5 แหยมมาคันนึงครับ E5 นี่ค่า spot นี่เนาะเยอะไม่ดิ เรียกว่ากว่าจะ spot กว่าจะเจอนะครับ มัน เนื่องด้วยตัวมันเล็กอะยากมาก ผมรู้ว่าตอนนี้มันโดน nerf ไปยัง ประเด็นคือไม่มีใครมากับผมเลย โอ้งานงอก เจอยู เออ โห เจอ A44 ด้วย ผมถอยดีกว่า เดี๋ยวฝั่งนู้นจัดการนะฝากด้วย ฝากตรงนี้ด้วย ฝากตรงนี้ด้วย เพราะผมไปไม่ได้แล้วอะได้2นัดแล้วผมหนีดีกว่า มาอยู่อะไรตรงนี้ล่ะพี่ เอื้อโห ตรงนู้นมีอีก โอ้โห บนอีก เรียกว่า Mountain แตกครับ ที่เหลือก็ไม่รอด ดูสิโอ้โห เน้นๆน่ะ เจอลูก AP เข้าไปครับ จบเลย